สวัสดีค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ yes เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ในเรื่องของวิชาสังคมนอร์เวย์ ขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันถึงปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาในคลิปนี้ค่ะ ในหัวข้อนี้เรามาพูดถึงสิทธิและหน้าที่ในสังคมสวัสดิการของรัฐค่ะ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาครูก็พูดอยู่เสมอนะคะว่า ทุกคน ทุกคนทำงาน รายได้ภาษี ทุกคนรายได้ภาษีก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือทุกคนจะต้องจ่ายภาษี นี่คือความสำคัญของเขา คนที่จ่ายภาษีได้สิทธิอะไรบ้าง ได้คืนตอนที่ เขาเกษียณ ได้คืนตอนที่ป่วย มีคนดูแล มีเงินเดือนให้ ว่างงาน ตกงานก็จะมีเงินช่วยเหลือ มีเงินที่จะสงเคราะห์บุตรด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์แล้วก็หน้าที่เท่าๆเทียมกันค่ะ มาดูคำศัพท์ค่ะ เงินที่เราได้เมื่อเราป่วย เขาเรียกว่า sykepenger sykepenger คือเงินที่ได้ตอนป่วย จำไว้ว่าคำว่า syk ก็คือป่วย penger แปลว่าเงิน ง่ายๆค่ะสำหรับคนที่ ยังภาษายังไม่คล่องนะคะ ให้จำแบบนี้เอา เงินตกงานหรือว่าช่วงว่างงาน ภาษา norsk เรียกว่า dagpenger dagpenger อันนี้อาจจะมีในข้อสอบนะคะ เน้นค่ะเน้น เงินสงเคราะห์บุตรเรียกว่า barnetrygd barnetrygd ก็คือ เด็กที่เขาอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเขาจะได้ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ คำศัพท์ต่อไปค่ะ introduksjonsstønad introduksjonsstønad ก็คือคนที่เข้าโปรแกรมแนะนำ จำได้ไหมคะ ก็คือคนที่ลี้ภัยใช่ไหมคะ คนที่เข้าโปรแกรมเนี้ยเขาก็จะได้เงินสนับสนุนค่ะ แล้วที่สำคัญทุกคนที่ทำงานเมื่ออายุ ถึงวัยเกษียณแล้วก็จะได้รับเงินเกษียณอายุนะคะ เขาเรียกว่า alderspensjon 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 หรือบางคนเรียกง่ายๆว่า pensjon นะคะ ก็เป็นเงินเกษียณค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาเป็นคลิปสุดท้ายในส่วนของวิชาสังคมนอร์เวย์ค่ะ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงจะยังเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามครูนะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการเรียน แล้วก็ในการที่จะศึกษาทบทวนบ่อยๆ บางคนมาดูแล้วดูอีกก็ยังไม่เข้าใจ บางคนไปสอบแล้วหนึ่งครั้งไม่ผ่าน ดูใหม่นะคะ ดูว่าเราบกพร่องในหัวข้อใดก็อย่าลืมมาเติมไปเรื่อยๆนะคะ ครูขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ มาอะไรก็ตามเกี่ยวกับคลิปของครูนะคะ ถ้ามีคำแนะนำคุณครูก็ยินดีแนะนำ ในช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ ช่วงหลังเนี่ยครูจะกระหน่ำลงคลิปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าครูอยากจะเสร็จสิ้นโครงการของวิชาสังคมให้เสร็จนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ สิ้นปีนี้สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะมีข้อมูลที่ใหม่ๆ มาปรับเปลี่ยนในหัวข้อหรือว่าใน Samfunnskunnskap ซึ่งถ้ามีหัวข้อที่หรือว่ามีข้อมูลที่เข้ามาอัปเดตเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุด ครูก็จะต้องทำคลิปใหม่เพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะสำหรับคนที่จะสอบอยู่ในช่วงนี้ก่อนยังถ้าหากว่าครูยังไม่ได้อัพข้อมูลใหม่ๆ ก็คือใช้ข้อมูลนี้ไปก่อนที่ครูทำมาทั้งหมดค่ะ ครูขอปรบมือให้ทุกคนที่ดูวิชาสังคมนอร์เวย์ตั้งแต่คลิปแรกของครูจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ เก่งมากๆค่ะ เก่งมากๆทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อไปนะคะ ก็ถ้าหากว่าบางคนนะคะ มีเวลากระชั้นกระชิดเพิ่งมาดูเพิ่งเข้ามาดูครูอย่างเงี้ย ก็ถ้าสมมุติว่ามันกระชั้นชิดใกล้จะถึงเวลาจะสอบแล้ว ก็อย่าลืมไปฝึกทำข้อสอบนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ไปฝึกทำข้อสอบ ก็จะมีอยู่สองคลิป ไปฝึกทำฝึกอ่าน เพราะว่าบางทีการที่เรามาอยู่ใหม่ๆ คำศัพท์มันไม่ได้เข้าไปสมองง่ายๆนะคะ เพราะว่าเรื่องราวมันเยอะมากๆ มันจะต้องเข้าใจอ่ะ ถ้าไม่เข้าใจเราจะจำไม่ได้ แต่ว่าลักษณะการเข้าใจก็จะจะต้องพึ่งพาคำศัพท์ จะต้องพึ่งพาภาษานอชแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสอบได้ผ่านทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษานอช อย่าลืมนะคะ การที่เราจะขอสัญชาติของนอร์เวย์ดีที่สุดก็คือ ถ้าใครสอบได้ ขอสอบเป็นภาษานอชไปเลย ยิ่งดีมากๆ เราจะต้องไม่ต้องมาสอบอีกนะคะ การที่ขอใบพำนักอยู่ถาวรใช้ผลสอบเป็นภาษาไทยได้ แต่การที่เราจะขอสัญชาติของนอร์เวย์ เราจะต้องอมีผลสอบที่เป็นภาษานอชค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี ในการสอบในการเรียนวิชาสังคมนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูใน เรื่องแล้วก็หัวข้ออื่นๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ